สวัสดีครับ กลับมาพบกันอีกครั้งในช่องหมีกาเมะ วันนี้ผมก็จะมาอัปเดตข่าวสารในวงการซีรีส์จีนกันอีกเช่นเคย โดยล่าสุดทางค่าย ดิสนีย์พลัส ก็ได้ประกาศวันออนแอร์ซีรีส์ใต้แสงจันทร์วันหวนคืน ในวันที่ สิบแปด สิงหาคมนี้ โดยซีรีส์เรื่องนี้ก็จะเป็นการจับคู่กันระหว่างพระเอกหนุ่มหล่อสวีข่ายจากซีรีส์เซียนกระบี่เปิดผนึกพิชิตชะตาและก็นางเอกสาวสุดน่ารักเถียนซีเวยจากซีรีส์ผู้พิทักษ์รัตติกาลแห่งต้าเฟิ่ง แฟนๆซีรีส์จีนที่รอชมผลงานของพระนางคู่นี้ก็อดใจรอกันอีกนิดนึง ซีรีส์ใต้แสงจันทร์วันหวนคืน ออนแอร์วันแรก สิบแปด สิงหาคมนี้บน ดิสนีย์พลัส ซีรีส์ใต้แสงจันทร์วันหวนคืน หรือในชื่อภาษาอังกฤษว่า Moonlit Reunion ก็ดัดแปลงมาจากนิยายออนไลน์ในชื่อ เหมยฟูหลง ฉงฟู่ลี่ชางของนักเขียนที่ใช้นามปากกาว่าฟู่หัว ซีรีส์ก็จะเป็นแนวเทพเซียน โรแมนติกดราม่านำแสดงโดยสวีข่ายรับบทเป็นเหมยจูวี มือปราบปีศาจหนุ่มผู้เก่งกาจ ส่วนนางเอกสาวเถียนซีเวยก็จะมารับบทเป็นอูเจิ้นธิดาของเหอหนานอ๋อง ที่มีวิญญาณปีศาจแมวอยู่ในร่าง ส่วนผู้อำนวยการสร้างก็จะเป็นคุณหลี่เฮ่าฉีฉี ซึ่งตัวคุณหลี่เฮ่าฉีฉีเนี่ยเขาก็มีผลงานซีรีส์เด่นๆ เช่นรักนะครับพี่สาวคนสวยในปี สองพันสิบสี่ บันทึกรักข้ามภพในปี สองพันสิบห้า และล่าสุดก็คือเรื่องเรียกข้าว่าคุณหนูอันดับหนึ่ง หรือในอีกชื่อก็คือมรสุมชีวิตในปี สองพันยี่สิบสี่ เป็นต้น ซีรีส์ใต้แสงจันทร์วันหวนคืนก็จะมีขนาดความยาวทั้งสิ้น สามสิบเก้า ตอนจบ แล้วก็กำหนดจอออนแอร์ให้แฟนๆซีรีส์จีนได้รับชมกันเป็นตอนแรกในวันที่ สิบแปด สิงหาคมนี้บนแพลตฟอร์ม ดิสนีย์พลัส สำหรับเรื่องย่อของซีรีส์ใต้แสงจันทร์วันหวนคืน ก็จะกล่าวถึงเรื่องราวความรักอันแสนอัศจรรย์ระหว่างมนุษย์และปีศาจ โดยย้อนไปในสมัยราชวงศ์ถังที่เมืองฉางอัน ยังมีสาวน้อยผู้งดงามนามว่าอูเจิ้น รับบทโดยเถียนซีเวย นางนั้นก็มีฐานะที่สูงส่ง เนื่องจากว่าเป็นธิดาของเหอหนานอ๋อง และก็ยังมีมารดาเป็นน้องสาวของฮองเฮาอีกด้วย แต่นางนั้นก็มีความลับที่ไม่อาจบอกใครได้ ก็คือนางมีวิญญาณของปีศาจแมวอยู่ในร่าง โดยเรื่องนี้เกิดขึ้นในสมัยที่นางยังเป็นเด็ก ซึ่งเคยประสบอุบัติเหตุจนเกือบเสียชีวิต แต่ว่าได้จอมปีศาจแมวช่วยชีวิตเอาไว้ โดยถ่ายทอดพลังปีศาจให้กับนาง ต่อมานางก็ได้เป็นศิษย์ของจอมปีศาจแมว และก็รับช่วงปกครองเมืองปีศาจที่ซ่อนเร้นอยู่ในนครฉางอันต่อจากอาจารย์อีกด้วย ชีวิตของอู่เจิ้นก็เลยมีสองโลกคือในยามกลางวันนางก็จะเป็นหัวโจกของบรรดากลุ่มวัยรุ่นหนุ่มสาวในฉางอัน หาเรื่องสนุกสนานทำไปวันๆหนึ่ง ส่วนกลางคืนก็จะกลับกลายเป็นราชาปีศาจคอยดูแลความสงบเรียบร้อย ของนครปีศาจในฉางอัน แต่วันหนึ่งเหมยจูหวีรับบทโดยสวีข่าย มือปราบปีศาจหนุ่มรูปหล่อผู้ที่เชี่ยวชาญวิชาอาคมลัทธิเต๋าก็ได้เข้ามารับตำแหน่งในฉางอัน เขาเองก็เริ่มออกปราบปรามเหล่าปีศาจอย่างไม่เลือกหน้า ซึ่งก็สร้างความวุ่นวายให้กับเมืองปีศาจเร้นลับมาก และก็กลายเป็นคู่ปรับสำคัญของอู่เจิ้น แต่ในยามกลางวัน ตัวเหมยจูหวีนั้นกลับตกหลุมรักอู่เจิ้นในร่างของมนุษย์ เรียกได้ว่ากลางวันก็หวานชื่นกัน กลางคืนก็หยุมหัวกัน แต่ว่าความลับนั้นก็ไม่มีในโลก จะเป็นเช่นไรหากเหมยจูหวีรู้ความจริงเข้าว่าอู่เจิ้นคือราชาปีศาจแมว ความรักของคนทั้งสองจะช่วยให้พวกเขาก้าวข้ามผ่านด่านเคราะห์นี้ได้หรือไม่ ก็รอไปติดตามชมกันต่อได้ในซีรีส์ใต้แสงจันทร์วันหวนคืน สิบแปด สิงหาคมนี้บนแพลตฟอร์ม ดิสนีย์พลัส โอเคครับ วันนี้ผมก็มารายงานข่าวสารของซีรีส์ใต้แสงจันทร์วันหวนคืน หรือ Moonlit Reunion พร้อมกับเรื่องย่อกันประมาณนี้ก่อน ท่านที่เข้ามารับชมคลิปผมแล้วชอบ อยากจะสนับสนุนผมให้ทำคลิปแนวนี้ออกมาให้รับชมกันอีกเรื่อยๆ ก็สามารถเป็นกำลังใจให้ผมได้ โดยการกดไลค์ กด Subscribe หรือจะแชร์คลิปไปให้เพื่อนๆดูก็ได้ครับ ขอขอบคุณทุกท่านที่เข้ามารับชม แล้วก็ติดตามช่องหมีกาเมะกันนะ เจอกันใหม่ในคลิปหน้า สวัสดีครับ